สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยนี้3คู่เนี่ย2คู่จะอยู่ในอังกฤษกับอีก1คู่จะไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ qualify นะครับเดี๋ยวคู่แรกไปที่อังกฤษกันก่อนในถ้วยลีกครับนะครับเที่ยงคืนตรงนะฮะไปดูมิดเดิลสโบรครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางบาร์นสลีย์โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นบาร์นสลีย์เอาชนะ1-0นะครับไปดูวันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับมิดเดิลสโบรเนี่ยชนะ4แพ้1ครับล่าสุดแพ้วัตฟอร์ด 1-0 ส่วนทางบาร์นสลีย์เนี่ยชนะ3แพ้2ล่าสุดแพ้เหมือนกันครับแพ้ลูตันทาวน์มา 1-0 เหมือนกันครับไปดูตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันนะครับมิดเดิลสโบรเนี่ยวันนี้จะมีทางแซมมอร์ซี่ครับในเกมรุกนะครับส่วนทางบาร์นสลีย์จะมีทาง คอรีวูดโรครับก็ต้องบอกว่าวันนี้มิดเดิลสโบรเนี่ยชัดเจนนะครับใช้สำรองแล้วก็หมุนทีมพอสมควรนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยแพ้มาในเกมแรกในเกมลีกด้วยวันนี้ก็น่าจะเน้นหน่อยเพราะกลับมาเล่นในบ้านนะครับส่วนทางบาร์นสลีย์เนี่ยแพ้เกมแรกในลีกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะคล้ายๆมิดเดิลสโบรครับน่าจะหมุนผู้เล่นพอสมควรเหมือนกันแต่ว่า ดูแล้วคู่นี้สูสีมากๆแต่ว่าถ้าให้มองเนี่ยมองไปที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเดโบโรดูดีกว่าดูขี่กว่านิดๆนะฮะน่าจะดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะบาร์นสลีย์ได้2-1ครับคู่ที่2เรามาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะฮะในเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกันเราไปดู PAOK จากกรีซนะครับวันนี้จะเล่นเกมรอบคัดเลือกกับทางเบนฟิก้าจากโปรตุเกสโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2018 เป็นเบนฟิก้าชนะ4-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ PAOK เนี่ยชนะ4เสมอ1ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดเอาชนะลาริซ่ามา1-0ในเกมลีกของพวกเขานะครับส่วนทาง เบนฟิก้าเนี่ยชนะ5เกมรวดเลยนะครับล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะแรนส์มา2-0ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้ PAOK เนี่ยคู่หน้าจะมีทางดิมิทริสเปลกัสกับทางชูบาอักบอมครับส่วนทางเบนฟิก้า จะมีปิซซี่กับทางจูเนียร์วินิซิอุสนะครับในเกมรุกลงล่าตะข่ายนะครับคุณต้องบอก PAOK ชนะมา4เกมรวดทุกรายการนะครับแต่ว่าพวกเขาต้องบอกเป็นทีมที่เก่งแต่เฉพาะในลีกตัวเองนะครับเวลาออกมาเล่นในรายการนี้เนี่ยสภาพดูไม่ค่อยได้ครับส่วนทางเบนฟิก้าเนี่ยพวกเขาเล่น pre-season มายอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะมา5เกมติดๆแล้วก็ในรายการนี้เนี่ยแม้ว่าจะตกรอบบ่อยๆแต่ว่าถ้ารอบแรกๆแบบนี้เจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยจะพลาดนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเบนฟิก้าแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่า มาตรฐานของเขาดีกว่าแล้วน่าจะบุกมาบด PAOK ได้ถึงบ้าน2-1ครับคู่สุดท้ายเรามาที่ลีกครับอังกฤษกันอีกหนึ่งคู่นะฮะในเวลา 1:30นะครับเราไปดูนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์สจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเดี๋ยวเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลกดเอาชนะ4-2ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกัน นิวคาสเซิลเนี่ยชนะ3แพ้2ครับล่าสุดเปิดฤดูกาลสุดหรูเลยนะครับบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ถึงบ้าน 2-0 ส่วนทางแบล็กเบิร์นเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดในเกมลีกเนี่ยแพ้บอร์นมัธมา3-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะวันนี้นิวคาสเซิลตรงกลางจะมีทางจอห์นลองสตาฟครับโดยเกมรุกจะพึ่งพาไปที่ทางมิเกลอามิรอนครับส่วนทางแบล็กเบิร์นเนี่ยคู่หน้าจะใช้เป็นทางคอรีอีเวนส์กับทางโจรอดเวลครับวันนี้ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเปิดหัวได้ในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่บอกนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยน่าจะคึกคักกันพอสมควรนะฮะ ส่วนทางแบล็กเบิร์นเนี่ยเกมแรกในลีกก็แพ้เลยครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าเกมรับดูไม่ได้ไม่ดีนะฮะเกมแรกนี่เสียไปถึง3ประตู เพราะฉะนั้นบุกมาเยือนนิวคาสเซิลถึงบ้านแล้วก็นิวคาสเซิลกำลังเข้าฝักกำลังคึกแบบนี้ผมมองว่าหลังไม่ดีแบบนี้ด้วยไม่น่ารอดครับผมมองนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเอาชนะแบล็กเบิร์นไปไม่ยากครับ3-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในลีกครับมิดเดิลสโบรครับจะเปิดบ้านเอาชนะบาร์นสลีย์ได้2-1ครับคู่ที่2ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเนี่ย PAOK ซาโลนิกาจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเบนฟิก้า 1-2 และคู่สุดท้ายกลับมาที่ลีกครับในอังกฤษ นิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านเอาชนะแบล็กเบิร์นไม่ยากครับ3-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเนี่ยก็แอดไลน์มาที่ @rich-rich ครับรับรองมีอะไรคุณอัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ